คือของน้องเนี่ยมันจะมีค่าส่ง
อันนี้ตัวเมียนะคะ
น้องว่าพี่ต้อง
อันนี้ตัวผู้
ไปถึงแล้วก็ไป แล้วพี่ก็ต้องมาซื้อกงซื้อโกงค่ารถ ไปอีกทีค่า ค่าส่งก็ต้องมา ค่าส่งเลยค่าส่ง เอางี้ละกันสัก 12,000 รวมค่าส่ง 40,000พี่ให้หมดเลย ตั้งแต่ของ ถามว่าถูกไหมถูกกว่าร้านอื่น นะ
ดูกล้องก่อนแล้วมองกล้องก่อนลูกมองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย
ถ้าเป็นอะไรของรับผิดชอบน้องเข้าไปดูเฟซพี่ได้เลยเฟซ
ไม่กัดมือแม่ ดูกล้องดูกล้อง
ตามเมื่อ วานนะวัน
ดูกล้องไม่กัดมือแม่นะ
ต่อมาเมื่อวานซื้อ ขอนแก่น
ดูกล้อง
อีกวันหนึ่งเพิ่งส่งไป
ดูกล้อง
ภูเก็ตอีกวันหนึ่งเพิ่งส่งไปสุราษฎร์ พรุ่งนี้เช้าก็ต้องส่งขอนแก่นอีก เพราะโอนเงินมาแล้วไม่เชื่อหรอกดูหน้าเฟซได้เลยครับ แล้วก็มาซื้อที่บ้านพี่พี่ไปส่งในกรุงเทพพี่ก็ต้องส่งของตลอด
อ้าวกิ้งตก
มีลูกค้ามาพร้อมถ้าเล่นเฟซ มีลูกค้ามาพร้อมเยอะแยะมีลูกค้าซื้อแบบ ซื้อเยอะ
ไปอยู่บนที่นอนก่อนไปอยู่บนที่นอนไปอยู่บนที่นอนไปอยู่บนที่นอน
อัปเดตดีกว่า อย่างนั้นคือ